สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาธุ เก้าเก้า และวันนี้เราจะมาพูดคุยดวงเรื่องการงาน การเงินและความรัก ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน และที่สำคัญ คลิปนี้ยังมีวันสุดปังนำโชคเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆชาวพฤษภในท้ายคลิปด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มคุยดวงกันวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราได้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดวันสุดปัง และเตรียมตัวรับมือกันอย่างเต็มคาราเบล เพื่อความปังกันตลอดทั้งปีเลยจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการงานและการเงิน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เพื่อนๆชาวพฤษภจะต้องจัดระเบียบเคลียร์ความยุ่งเหยิงเรื่องการงานกันอยู่สักหน่อยค่ะ เพื่อให้การงานมันเดินต่อไปได้ในระยะนี้ ช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่ดีที่จะเริ่มต้นงานใหม่ เปลี่ยนงานหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะสายงานที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือเครื่องสำอาง จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้ได้ชื่นอกชื่นใจ ส่วนน้องๆที่จบใหม่หรือเพื่อนๆคนไหนที่รองานอยู่แล้วก็ เดือนนี้รับรองว่าจะได้ยินข่าวดีแน่นอนค่ะ เรื่องการเงินของเพื่อนๆในเดือนนี้ เพื่อนๆอาจจะต้องดูแลเรื่องรายจ่ายเป็นพิเศษสักหน่อยค่ะ ถ้าใครที่จะเข้ามาขอหยิบยืมเงินเพื่อนๆแล้วก็ บอกปัดไปก่อนได้เลยค่ะ เพราะโอกาสเชิด โอกาสตีมึนของลูกหนี้นั้นมีสูงมาก แต่ถ้าเพื่อนๆพอที่จะมีเงินเหลือออม การลงทุนในตลาดหุ้นระยะยาวก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีค่ะ แต่ควรที่จะหลีกเลี่ยงการลงทุนในบ้านหรือที่ดิน การกู้หนี้ยืมสิน หรือการกู้เงินเพื่อธุรกิจ ควรจะทำในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ โอกาสที่จะผ่านนั้นมีสูงมาก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคดีความที่อยู่ในศาลหรือข้อพิพาทใดๆตอนนี้นะคะ ผลลัพธ์จะออกมาดีค่ะ และแล้วก็มาถึงเรื่องความรัก สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังโสดและมีคนแอบชอบอยู่ ช่วงต้นเดือนนี้ควรจะเก็บทรงนิ่งๆไว้ก่อนค่ะ แต่พอเข้าครึ่งเดือนหลังแล้วก็ เพื่อนๆจะมีโอกาสที่จะได้เผยความในใจให้เขารู้ และถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่จะมีโอกาสสูงที่จะได้ออกทริปด้วยกันไกลๆ และได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนานๆด้วยล่ะค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคนรักอยู่แล้ว อาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาบ้างค่ะ แต่ข้อแนะนำคือเพื่อนๆไม่ควรที่จะวอกแวก หรือทำตัวให้ไม่น่าไว้วางใจ เพราะนั่นจะทำให้มีปากเสียงกับแฟนได้ค่ะ และควรที่จะหลีกเลี่ยงการมีปากเสียง แนะนำว่า เวลามันจะมาให้เราฮึบเอาไว้ก่อน ทำหูทวนลมบ้างอะไรบ้าง ความหวานในเดือนนี้ก็จะมีจนล้นปริ่มเลยล่ะค่ะ และก็มาถึงช่วงวันสุดปังนำโชคกันแล้วนะคะ กระดาษปากกาพร้อมหรือยัง วันสุดปังนำโชคด้านการงานนั่นก็คือ วันที่หก วันที่เก้า วันที่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ วันสุดปังนำโชคด้านการเงินนั่นก็คือ วันที่สิบสอง วันที่สิบห้า วันที่ยี่สิบ และวันที่ยี่สิบสี่ และอันสุดท้ายก็คือ วันสุดปังนำโชคด้านความรัก นั่นก็คือ วันที่หก สิบสอง สิบห้า และยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ จบไปแล้วนะคะสำหรับลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าเดือนมีนาคม ทีมสาธุ เก้าเก้า ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามสรุปดวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของราศีอื่น รวมทั้งสรุปดวง สิบสอง ราศีรายเดือนได้ในคลิปต่อไป เพื่อเตรียมตัวปังตลอดทั้งปี เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็แวะเข้ามาเม้าท์มอยพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พร้อมทั้งให้กำลังใจและติชมเพื่อการพัฒนาต่อไปของช่องสาธุ เก้าเก้า สุดท้ายนี้ขอบอกว่าใครที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอให้ปังทั้งปี สาธุ เก้าเก้า จ้า